แดนสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นเยอะแยะมากมายเลยตัวแรกที่เราจะมาเปิดก็คืออะไรครับน้ององุ่น
น้องหมา
น้องหมานะครับ นี่น้องหมา ด็อกสุนัข
สีชมพูเลย
นี่สีชมพู เปิดสวิตช์เลยลุยกันเลยมันเป็นอย่างไร โอ้มันเป็นการวิ่งไปข้างหน้าพอชนปุ๊บมันก็ถอยก็เป็นเจ้าสุนัขชนถอยนั่นเอง นี่ ประมาณนี้ ต่อไปดูอะไรดีอันนี้เรียกว่าอะไรครับ
แมงมุม
ภาษาอังกฤษว่าไง
spider
Spider หรือเจ้าสไปเดอร์แมนนั่นเอง โอ้มีไฟเทคด้วยแสดงว่าแมงมุมมันนี่เป็น สาย dance นะครับสาย dance
ไป
ไปอันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะครับแบบมีปีก
โอ้มีปีกด้วย
มีกลไกเฟืองด้วยเห็นไหมอย่างเฟี้ยว ดูตัวต่อไป เอ้ยอันนี้ก็นี่ไดโนเสาร์เหมือนกัน
มีไข่ด้วยนะอันเนี้ย
มีไข่ อันนี้จะเป็นแบบชนถอยนะครับ นะ สวยงาม เห็นไหม ใสๆ แล้วตัวนี้เรียกว่าอะไรครับไทเซอร์อะไร ไทเซอราทอป นี่ไดโนเสาร์ สายพันธุ์ไทเซราทอปมีปืนด้วยเห็นไหมเป็นไดโนเสาร์สำหรับ้ไปรบเนาะ
โอ
ดูตัวต่อไปอันนี้อะไรไดโนเสาร์สายพันธุ์อะไรครับ ไทแรนโนซอรัส นี่ อันนี้ตัวเล็กอันนี้ตัวใหญ่
โหตัวใหญ่จะกินเพื่อนไหมเนี่ย
มันสู้กันมันสู้กัน ร้องเหมือนช้างเลยนะครับ โอเคสำหรับนี้ลาเพื่อนไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายฟันเพื่อนกดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย